ขั้นตอนต่อไปครับอันนี้ สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ จัดตามคำขอนะครับเด้อ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าสานผาฝาปิดปากตุ้มให้เบิ่งแนวท่านนะครับ นี่ครับ ก็เลยสิมาสานให้ พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามีที่มีวิธีการเฮ็ดจังไดครับ อันดับแรก ตอกสั่งมันครับนี่ครับ ความยาวกับประมาณ สองป่องไม้ไผ่นะครับเด้อ เรามาสิบเซนครับผม นี่ครับสอง ตอกสานครับ ความยาวกับ ประมาณจะหกป่องสองเซนครับ แล้วก็ตอกกลมครับ บ่ต้องยาวแล้วครับสองป่องไม้ไผ่ อันนี้มันบ่อยากกลมอะไรนะครับผม เฮ็ดเป็นแบนไว้ครับเพราะว่า เป็นตอกผมสานตุ่มกระรอบเก่ากับตุ่มกบเก่ามันเหลือ เอามาไว้ไผ่ขีบครับ เอาคู่หนึ่งก็พอแล้วครับเด้ออันนี้เด้อ ทีนี้ตอกกลมครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เราใหญ่ของผมจักหน่อยของผมมันจักหน่อยครับอันนี้ตอกกลมที่เหลือจากสานตุ่มกบอีกคือเก่าแล้วครับเนี่ยเส้น เส้นเดียวก็ได้ครับยาวสี่ป้องหาป้องก็ได้ครับ นี่ครับเอาเส้นหนึ่งครับ ทีนี้มาเบิ่งวิธีการสานการเฮ็ดนะครับ เริ่มแรกนะครับเด้อ นี่ครับเอาตอกกลมเส้นเดียวนะครับ สอดขัดกันนะครับ สอดขัดกันแล้วก็มาวัดครับอันนี้ครับ ปากตุ่มเขาเลยครับ วัดบ่ต้องอันไหนได้วัดวัดตัวในเลยนะครับเด้อตัวที่มัน นี่ครับตกมันเกี่ยวสุดนี่ครับ หมูมันหน่อยก็หมูนะครับ นี่ครับวัดให้พอดีเหลือกาวานะครับ ห่างประมาณเส้นหนึ่งก็ได้ครับ นะครับหรือเส้นกว่าก็ได้ครับ หลังจากที่เขาวัดได้แล้วนะครับเด้อนี่ครับ เขากะ ของผมผมว่ามันสียาวไปอยู่ครับเดี๋ยวผมสิทักเกินอีก จักสี่ป่องก็ได้ครับ เขาก็สอดขัดกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ สอด ไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราวัดได้แล้วครับ นี่ครับหาป้องก็พอแล้วครับไม่ต้องเอาใหญ่หลายนะครับใหญ่มันสิเป็นยากบาดเฮาคัดต่อครับ หรือไผบ่เอาบ่เอาไม้เอาตอกเอาลวดมาคดเข็ดก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับบ่ให้มัน บ่ให้มันติดครับมุมที่มัน น้อยที่สุดนะครับ ให้มันเหลือเหลือห่างไว้ อ่าฝั่งละประมาณเซนหนึ่ง หรือเซนก็กว่าก็ได้ครับ ทีนี้มาเบิ่งวิธีการสานนะครับ นับแรกเอาเลยครับตอกสร้างสิบเซนมาก่อนครับ เส้นแรกวางบนครับ นี่แบ่งครึ่งอยู่นี่ครับ แบ่งครึ่งเรียบร้อยเส้นสองสอดคัดครับ สอดคัดจังสี่ เส้นที่สาม นะครับ สอด คืนจังสี่ครับ เนี่ย เส้นที่สี่ครับ นี่ครับ นะครับ สังเกตป่ะครับ นี่ นี่ มันอยู่เทิงเบิดครับ อันนั้นเส้นต่อไป เฮาก็สิสอดให้มันสลับกันครับ นี่ครับ ให้มันลงรางครับ ต่อผมจะอ่อนอยู่จักหน่อยนะครับ อย่าเห็ดอ่อนหลายครับเกาพอดีสานครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มันก็สลับกันแล้ว แล้วสองเส้นนี้สังเกตอยู่ล่างเบิดครับ ฉะนั้นเราก็ต้องสอดให้มันขัดกันเนี่ยครับมันสลับกันครับ นะครับ สอดจนเบิดสิบเซนหมดแล้วครับ สิบเซนครับ เอากระจัดให้มันได้นะครับ นี่ครับ สังเกตว่าครับมันสิสลับ บนล่างบนล่างบน ล่างบน ล่างบนมันจะสลับมาเรื่อยๆครับเห็นป่ะ นี่ครับ อันนี้คือแบบมันถือเลยครับเด้อ นี่ครับ เราก็สิได้ เรียบร้อยครับ ที่นี่ เอาตอกนี่ครับตอกกลมแต่ของผมมันบ่อยากกลมอะไรตอกกลมสองเส้น ที่ยาวสองป่องนะครับ เราก็สิมาสานไผ่คีบครับ ผูกให้มันอยู่ครับ ขี่ตอกหัวไปทิ้งหมดแล้วครับเอาเชือกผูกครับนี่ครับ ผูกแค่มันอยู่บ่ให้มันตูดไปได้เลย ที่ไผ่คีบครับ ไถคีบไว้เพื่อบ่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ จริงๆรอบอันนี้เฮ็ดน้อยๆเนี่ยก็ได้นะครับเด้อเพื่อว่าเราไผคีบมันเลยออกมา ย่านเวลาปลุกขึ้นแล้วมัน มันสิใหญ่ครับต้องได้มาแก้ บ่ต้องหลายแล้วครับอันนี้เอาแค่พออยู่ครับบ่ให้มันเลื่อนไปครับ เดี๋ยวมันสิใหญ่ไปโพดครับ ให้เน็บไว้เลยครับเนี่ย บ่ให้มันเลื่อนออกครับ อันนี้ก็ตัดออกไปเลยครับ เสือกเขาผูกไว้ ตอกมันเหลือตัวนี้ครับก็ตัดออกนะครับเอารอบก็กลัวเพราะมันอยู่กับพอแล้วครับ นี่ครับ ลืมบอกไปนะครับเรื่องก้อนสีสานสีคัดสีเฮ็ด เฮ็ดให้ตอกมันเปียกนะครับ จุ่มน้ำหรือเป่าพูดน้ำใส่ให้ตอกมันเปียกนะครับมันจังจับกันดีครับ ทีนี้เฮามาสานกันครับบัดนี้ครับ อันนี้เฮาก็หา ตอกหรือเชือกมาผูกไว้ให้เราครับ ทีนี้เฮาก็มาสานสานลายคัดธรรมดานะครับ นะครับวิธีการสาน กดลงไปอย่างนี้ครับ กดใส่หัวเข่าเขาลงไปนี่ครับ เราก็สานไปเรื่อยๆครับ สานไปน้ำดึงตอกไปน้ำด้วยครับเด้อ เพื่อจะให้มันขึ้นมาเป็นรูปครับ โอ้ตอกผม รอดบนนอกงานนี่ครับพักครับ นี่ครับ ผู้ใดง่ายหรือวิธีบีบบังคับมันขึ้นอย่างไรก็ได้ ผมว่าตอกผมมันสิหักผมสิบีบบังคับมันขึ้นนะครับ มันเป็นไม้แห้งครับ มันเริ่มหักแล้วครับ นะครับ มือเรากดลงไปนำมันสิครับ บีบให้มันขึ้นเป็นรูปเป็นร่างครับ กดให้มันขึ้นนะครับเนี่ยดึงตอกนำครับ มันจังสิขึ้นครับ อืม นี่ครับมันก็เริ่มสิขึ้นนะครับ ให้เฮาวัดเบิ่งเรื่อยๆเลยครับเด้อย่านมันใหญ่กว่าปากตุ้มนะครับ สานไปหน่อยหนึ่งวัดสานไปหน่อยหนึ่งวัดครับ ย่านหนึ่งมันน้อยกว่าหรือสองมันใหญ่กว่าเขาบ่ได้ครับ อันนี้ของผมพอดีนะครับ ค่อยๆเฮ็ดนะครับใจเย็นแต่ผู้เคยสานสานง่ายนะครับถ้าเคยสาน เอาไปสิได้แล้วครับ พอดีครับ ครับในจังหน่อยนะครับ นี่ครับ ฉะนั้นเราต้องวัดเบิ่งเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้บอกพอได้แล้วบัดนี้ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ พอได้อย่างซี่แล้วบัดนี้มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เอาเส้นนี้นะครับ เส้นใดก็ได้เลือกเส้นหนึ่งหนึ่งเส้น นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ให้ผูกไว้นะครับเด้อนี่ถ้ามันเลื่อนลงเนี่ยผูกไว้ แต่ผมบ่ผูกผมใช้มือบีบเอา เอาเส้นนี้แล้วก็นับมาอีกหนึ่งสอง สามสี่ห้านับมาหาเส้นครับนี่ครับ จับไปดึงเส้นที่เราจะเอาเนี่ยครับเนี่ย เพราะว่าขามมาหาเส้นแล้วครับปึ๊บบีบไว้นะครับ เห็นไหมครับ บัดนี้ก็ไล่มาแต่เส้นนี้แล้วครับมาไม่ กระสิมาลอดเขาช่องนี้ครับ มือเขาล่วงเขาแล้วเราดึงมาเลยครับ นี่ครับสองนี่ครับ บีบเส้นนี้ไว้หัวมือ นี่ครับช่องต่อมา นี่ครับ เอาเส้นถัดมาครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ ปั๊บนี่ครับ พอถึงเส้นนี้เขาก็ต้องช่องนี้เขาก็ต้องสอดแล้วครับ นะครับ นะครับ ปั๊บนี่ครับบีบไปคือเก่า นี่ก็ต้องสอดครับนะครับไล่ช่องกันมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ครับ สอดครับ ครับ สอดครับ เส้นสุดท้ายกันนะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นบ่ครับ มันสิพอดีกันเลยครับ นี่ เราก็เอามือจับอย่างที่ครับ มือหนึ่งจับนี่ กดบีบหมุนๆครับนี่ครับ บีบเข้าไปครับ นี่ครับกดลงไปนะครับมันสิแล่นเข้าอัตโนมัติแล้วครับ นี่ครับ จับหมุนนะครับ นี่ครับ มันสิแล่นเข้าอัตโนมัติเลยถ้าเรา มือจับมันสิ กดจังสิ บีบ นี่ครับ บีบมันสิครับ มันสิแล่นเข้าเลยนี่ กดไหลที่เส้นนี่ก็ได้ครับนี่ แต่ว่าใส่น้ำนั้นเลยครับให้มันฝืดมันยังติดกันอยู่ครับมันบ่เด้งออก นี่ครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่แบบ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับอันนี้ เอาเส้นใดก็ได้ครับเส้นนี้สมมติเส้นนี้ ให้สอดลงพี่ครับ สองหรือสามก็ได้แล้วครับเด้อ นี่ครับของผมข้ามสามเลยครับ บางคนก็ข้ามสองครับอย่างตัวนี้เบื้องลายมันลงสองครับนะครับ เห็นว่าครับลายมันลงสอง ถ้าลายสามมามันจะเป็นสี่ ฉะนั้นเขาก็สอดสองพัดตอนสอดระวังนะครับพยายาม อย่ามันหักครับนะครับ ค่อยๆสอดเอาไปสิปึ๊บเนี่ย นี่ลายละเส้นหนึ่งนี่ครับลายมันลงมาสิ มันสิพอดีมัน แต่ถ้าลายลงมาสอดสามเส้นมันยาวๆไปสี่ก็ต้องสอดสามนะครับเด้อ นี่สองเส้นเส้นหนึ่งก็ได้แต่ส่วนมากสอง สามพอดีครับ ของผมสอดสองแล้วครับขามสองหนึ่งสองครับ เราก็เริ่มดัดดัดดัดมันแน่จังหน่อยครับยันมันหักครับ แต่ถ้าไม่ดิบมันบ่หักหรอกผมไม่ ไม่นี่ครับยันมันหักครับนี่ครับ นะครับ อืม สอง ดัดดัดจังหน่อยครับ สอดลงไปแล้วครับนี่ค่อยๆปุ๊บลงไปมันสิ ปั๊บอยู่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับอืม นะครับ ปั๊บเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับเนี่ยครับ แค่นี้เขาก็ได้ฝาเปาะ บ้านผมเอิ้นฝาเปาะหรือว่าฝาปิดตุ่มแล้วครับ เราก็จะได้ฝาเปาะปิดตุ้มแล้วครับ ถ้าของไผ่มันนูนขึ้นนะครับใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ครับ เอาไม้ตัวนี้สอดครับ บีบกดไปนำ แต่ก็ตบลงไปนำครับ อันนี้ผมมีมือข้างเดียวครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งจับกล่องอยู่ครับ นี่ครับ ตบลงไปเลยครับ แล้วมันก็ลงไปเองครับ บีบบังคับให้มันลงครับ นะครับ ได้แล้ว เรียบร้อยครับ ฝาเปาะตุ้มปลากดหรือว่าฝาปิดตุ้มปลากดครับ อันนี้จะเอาไปเฮ็ดปิดตุ้มกบก็ได้นะครับเด้อ กะวัดขนาดให้พอดี แต่ว่าเฮ็ดงาของบ่ได้นะครับเด้อมันหยัดปลาลงบ่ได้ <laughs> งาของต้องอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดเบิ่งครับ ผมเอาไม้แห้งเฮ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับเด้อคันบ่เข้าใจจังใดก็เม่นมาถามใต้คลิปได้ครับ นี่ครับ แต่สำหรับ เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าอยากให้อยากเห็นตอนสานคอตุ่มนะครับ คือ ไม้ผมกับบ่มีครับขั้น ขั้นที่สานให้เบิ่งมันต้องเริ่มตั้งแต่พูดมาขั้นที่ตัดมาเฮ็ดแต่ตรงนี้ ไม้ก็บ่มีเดี๋ยวรอโอกาสดีๆเฮ็ดที่สานให้เบิ่งนี่ครับนี่คือไผ่กาวครับ นี่ครับลายไผ่กาวครับ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆผมมีไม้เด้อครับเด้อ สีสานตุ่มปลากดให้เบิ่ง ตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่ขั้นตอนการ ตัดไม้ ขนาดเท่าใดเท่าใด จนเฮ็ดจนแล้วให้เบิ่งครับ เดี๋ยวให้ผมมีไม้ก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่าไม้ผมก็บ่มีแล้วต้องไป ขอเพิ่นหรือบ่ซั้นก็ไปหาซื้อเอาครับมันใส่อยู่ประมาณสองลำ สองลำกว่าๆนะครับ เรียบร้อยครับฝาปอเฮา ถ้าบ่เข้าใจแนวใดก็เม่นมาถามใต้คลิปเลยครับเด้อ ได้ทุกเรื่องครับถ้าผมตอบได้เด้อ บ่ว่าแต่เรื่องฝาเปาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิขอจบแค่นี้ครับ ก็ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้นำนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ